3 ตัวเน้น 3 ตัวโชว์นี้ครับ สวัสดีครับ ผมซูแบงค์นะครับ วันนี้มี 3 คู่ที่น่าสนใจในวันอังคารที่ 14 มกราคมนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคู่แรกของนี้ครับ พี่ๆ คนไหนกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นกลุ่มพวกผมนะครับที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับ อยากได้บอลสดบอลสเต็ปชุดโครงการทีเด็ดตัวเน้นในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับ สนใจ @IC159 เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่รันไว้ ไปกันคู่แรกของนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตารางคะแนนครับเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับแข่งไป 20 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 มีอยู่ 27 แต้ม ส่วนแมนซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับแข่งไป 20 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 34 แต้มครับ head to head 5ครั้งที่พบกันนะครับเป็นทางแมนซิตี้ชนะเยอะกว่าชนะไป 3 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไป 2 ครับเกมล่าสุดที่เจอกันแมนซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 ครับ5นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดครับชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดแพ้กับพีมัตมา 0-1 ครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดถล่มซอฟอร์ดครับ 8-0 เรามาดูแฮนดิแคปกันครับเปิดมาที่ 1 นะครับราคาตอนนี้ก็ยังเป็น 1 อยู่ครับแต่กระแสครับเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดซะมากกว่า เรามาดูราคาสูงต่ำกันครับเปิดมาที่ 3.25 ครับตอนนี้ก็ยัง 3.25 อยู่ ผมว่ากระแสน้ำเนี่ยไหลลงให้ความสำคัญที่สูงนะแต่ผมว่ามันไม่น่าข้ามหรอก วันนี้ครับถ้าเลือกเชียร์จริงๆครับเลือกเชียร์ไปทางเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับเพราะว่าแมนซิตี้นะครับฟอร์มยังแกว่งๆอยู่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับไปคู่ที่2ครับเชลซีครับพบกับบอร์นมัธครับ ตารางคะแนนครับเชลซีอยู่อันดับที่4ของตารางครับแข่งไป20ชนะ10เสมอ6แพ้4มีอยู่36แต้มส่วนบอร์นมัธอยู่ที่7ของตารางครับแข่งไป20ชนะ9เสมอ6แพ้5มีอยู่33แต้มครับ head to head 5ครั้งที่พบกันนะครับเชลซีชนะไป4ครับแล้วก็เสมอกันไป1เกมล่าสุดที่เจอกันเชลซีชนะบอร์นมัธ 1-0 ครับ เรามาดู5นัดหลังสุดของเชลซีครับชนะไป1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดถล่มมอร์แคมนะครับ 5-0 ส่วน5นัดหลังสุดของบอร์นมัธครับชนะไป3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเกมล่าสุดถล่มเวสต์บอมมิดครับ 5-1 เรามาดูแฮนดิแคปกันครับเปิดมาที่1นะครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นเป็น 1.25 นะครับก็ทางโต๊ะก็กลัวว่าเชลซีจะยิงข้ามได้นะครับตอนนี้เรามาดูสูงต่ำกันครับเปิดมาที่ 3.25 นะครับตอนนี้ก็ยังเป็น 3.25 อยู่กระแสน้ำครับก็ให้ความสำคัญที่สูงเหมือนกันนะครับเราไปเล่นตอนบอลสดดีกว่าสำหรับคู่นี้แต่ให้เลือกเชียร์นะครับวันนี้เลือกเชียร์ไปทางเชลซีได้เลยครับกันต่อครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับน็อตติ้งแฮมป์ฟอเรสต์ครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับนัดล้างตาหรือเปล่ารอบนี้ตารางคะแนนครับฟอเรสต์ครับอยู่อันดับที่3ของตารางครับแข่งไป20ชนะ12เสมอ4แพ้4มีอยู่40แต้มส่วนลิเวอร์พูลครับหลังจากฝูงของตารางครับแข่งไป19ชนะ14เสมอ4แพ้1มีอยู่46แต้มครับ head to head 5ครั้งหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางลิเวอร์พูลชนะไป3แล้วก็ฟอเรสต์ชนะไป2ครับเกมล่าสุดที่เจอกันฟอเรสต์ชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 5 เกมหลังสุดของฟอเรสต์ครับยอดเยี่ยมเลยชนะไป5ครับไม่แพ้ใครเลย เกมล่าสุดครับชนะลูตันทาวน์ 2-0 ส่วน5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดถล่มแอคคิงตันไป 4-0 ครับ เรามาดูแฮนดี้แคปกันครับเปิดมาที่ 0.75 ครับตอนนี้ก็ยังเป็น 0.75 อยู่แล้วก็กระแสครับให้ความสำคัญกับทีมเยือนครับลิเวอร์พูลเรามาดูสูงต่ำครับเปิดมาที่ 2.75 นะครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นเป็น 3 แล้วแต่กระแสน้ำครับเอ็นเอียงให้ทางต่ำมากกว่า วันนี้ครับเลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลดีกว่าครับที่ดูดีกว่าสรุป 3 คู่ที่ไปวันนี้ครับ1เบรนท์ฟอร์ด2เชลซีและ3ลิเวอร์พูลครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ